ข่าวนี้เนี่ยผมจะใช้เวลาเนี่ยไม่นานในการรายงานข่าวแต่คุณหยกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะจับเวลาว่าไอ้ที่บอกว่าไม่นานเนี่ย <laughs> จะกี่นาทีกันแน่
ครับ
นะครับจะรวบรวมข่าวการเมืองทั้งหมดในรอบสัปดาห์
อื้อฮือ
ให้มาอยู่ภายในเวลาสั้นๆปกติการซื้อขายตลาดหุ้นอยู่ที่มหานครนิวยอร์กเนี่ยก่อนซื้อขายปั๊บเขาจะมีการลั่นระฆังนะครับพอกึ่งๆๆปั๊บเนี่ยซื้อขายได้เลยนะครับปรากฏว่าผู้นำของไทยเป็นผู้นำคนที่สองที่ได้รับเกียรติให้เป็นลั่นระฆังก่อนการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่มหานครนิวยอร์กเนี่ยเมื่อวานนี้ไปแล้ว
ครับ
นี่แหละครับนายเศรษฐาทวีสินนะครับเนี่ยเดินทางไปที่ตลาดหลักทรัพย์นะเขาเรียกว่าตลาดหุ้นนิวยอร์กว่าอย่างนั้นนี่นะฮะก่อนที่จะเข้าร่วมกับประชุม ยู เอ็น นะแล้วก็ได้รับเกียรตินะครับให้ไปสั่นระฆังนี่เพื่อเปิดทำการซื้อขายหุ้นประจำวันที่ตลาดหุ้นมหานครนิวยอร์กอ้าวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อย เก่งเก่งเก่งเนี่ยมันจะเอามือตีนะเอามือแค่กดปุ่ม
ครับ อืม
แล้วก็มันก็จะมีที่ตีระฆังเนี่ยเป็นสัญลักษณ์บอกว่าอ้าวตลาดหุ้นมหานครนิวยอร์กเนี่ยเริ่มซื้อขายได้แล้ว
อืม
นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองที่ได้รับเกียรติให้ไปลั่นระฆังหรือตีระฆังในการซื้อหุ้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่สองคนแรกใครรู้ไหมคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเออเนี่ยสมัยเป็นนายกเมื่อปีห้าสองก็ไปทำมาแล้ว
ครับ อ๋อ
นี่นะครับ
หมายถึงเป็นนายกจากประเทศไทยเป็นคนที่สอง
ใช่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 
ที่ได้ไปตีระฆัง
ใช่ครับใช่ครับเมื่อวานนี้ทางเลขา
อ่า
ยู เอ็น นะก็ได้ชื่นชมนายกของไทย
ครับ
บอกว่าเนี่ยแหมได้กล่าวถ้อยแถลงบนเวที ยู เอ็น เนี่ยได้ประทับใจมากได้สร้างสรรค์มากว่าอย่างนั้น
อืม
เออนี่นะครับ
อ่า เดี๋ยววันหลังผมจะเชิญท่านนายกมา
มาไหน
มาตีแก้วรายการผมด้วย
โอ้
<laughs> มาตีแก้ว
โห
เออมาได้นะมาได้นะ
อ่า บรรจงชงข่าวยังไม่มีนะ
อ่าใช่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 อ่าตีระฆังได้ก็ต้องตีแก้วได้สิ
ถ้ามาเนี่ยคนแรกเลย ให้ มาตีแก้ว ตีตอนเปิดรายการกับจบรายการ
ใช่ใช่ใช่เออคุณอย่าลืมเชิญมานะ
ครับ
เออเนี่ยต้องมานะ
ตีแก้ว
จะมาไหม
ฮะก็ไม่รู้ละเชิญก่อนอ่าก็ต้องมานี่นะครับ
อ่า
ค่ะ
ไปตีบ้านเขายังตีได้เลยมาตีบ้านนี้มาไม่ได้ได้ไงเออนี่นะ
อ่า
<laughs> อีกมุมหนึ่งนะเมื่อวานนี้อันนี้จบไปก่อนนะนายกนะคุณปิยบุตรบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่เอาละนะครับไม่วิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลละหลังจากที่แหมนี่นะฮะกรณีของคุณช่อถูกศาลสั่งอะไรต่างๆเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ถูกเขาเรียกว่าด้อมส้มเนี่ยมาจัดการอาจารย์ปิยบุตรบอกว่าต่อไปนี้จะไม่วิพากษ์วิจารณ์แล้วนี่นะครับจะขอยุติบทบาททางการเมืองนี่เอานี่นะสั้นๆนะต่อไปอีกภาพหนึ่งเมื่อวานนี้
อ้าว แล้วไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ไปทำอะไร
เอาก็เรื่องของอาจารย์เขาก็จะไปเขียนหนังสือ
คือ ตอนนั้นก็คือพอหลังจากคุณช่อโดนศาลตัดสินอาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าก้าวไกลเนี่ยไม่มี
อืม
action อะไรต่อเรื่องที่เกิดขึ้นเลยอ่ะแล้ว
อืม
อ่า
พอด้อมส้มไปถล่มอาจารย์ปิยบุตรอาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าผมเนี่ยทำเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะแต่ที่ทำทั้งหมดไปเนี่ยนะอ่ะก็เพื่ออุดมการณ์เพื่ออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายต่อไปนี้จะไม่พูดถึงก้าวไกลไม่ยุ่งกับก้าวไกลแล้ว
ครับ อืม อ่าจะไปเขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ
แต่ว่าอ่าแต่ว่าเมื่อวานนี้ปรากฏว่าคุณศรีสุวรรณจรรยารู้นะ
ครับ
เออเนี่ยรู้เนี่ยไปร้องกกตเลย
ว่า
ให้สอบหน่อยให้สอบหน่อยว่าอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยนะครับเป็นผู้มีบทบาทนะฮะอยู่เหนือพรรคก้าวไกลหรือไม่เออเนี่ยถ้าหากว่าจริงมีความผิดถึงยุบพรรคก้าวไกลนะ
อืม ครับ
คุณศรีสุวรรณก็เมื่อวานนี้ก็ action อีกแล้ว
คุณปิยบุตรนี่ยังบอกเลยบอกว่าเนี่ย ผมเนี่ย ไม่น่าชวนคุณช่อเนี่ยมาเล่นการเมือง ให้เธอไปเป็นผู้ประกาศข่าวป่านนี้ก็คงจะดังไปแล้วอะไรทำนองนี้นะ
อืม
ก็คือก่อนหน้าจะมาเล่นการเมืองอ่ะคุณช่อพนิกาเป็นผู้ประกาศข่าว
เป็นผู้ประกาศข่าวเป็นนักข่าวเป็นผู้เป็นพิธีกรรายการข่าว
เออ ครับ
อยู่ที่ไวท์ทีวี
อืม
โอเคไหม อ่าต่อมาอีกภาพหนึ่งนะเมื่อวานนี้อ่าหลังจากที่หายไปนับเดือนนะปรากฏภาพแล้วภาพใครฮะลุงตู่ของเราครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้อ่าคนที่เอาภาพนี้มาเปิดเผยก็คือคนที่ก้มหัวไหว้นั่นแหละนะฮะคุณธนากรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติเออนี่เอาภาพนี้มาเปิดเผยก็บอกว่าคิดถึงจึงมาหาเออนี่นะครับก็ไปหาพลเอกประยุทธ์นะครับเนี่ยฮะคุณธนากรเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้พูดจาแบบน่ารักน่าชังมากนะก้มศีรษะนี่ไหว้อย่างเคารพเลยนี่นะฮะบอกว่าเนี่ยสำหรับผมแล้วนะลุงตู่เนี่ยเป็นผู้มีพระคุณสำหรับผมนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักตลอดชีวิตเลยเป็นสุภาพบุรุษผู้ปิดทองหลังพระตั้งใจทุ่มเททำงานไม่พูดไม่อวดถึงวันนี้แผ่นทองก็คือผลงานของท่านถูกกล่าวขานชื่นชมนำมาเสนอในโลกโซเชียลว่าผลงานนี้สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและคนไทยทุกคนเออนี่ไปหาพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเนี่ยท่านก็สุขภาพดีนี่นะครับเนี่ยสุขภาพดีสุขภาพใจดีทำงานดู TikTok เป็นบางครั้งว่าอย่างนั้นนี่นะครับคุณธนากรก็เอาภาพนี้มาเปิดเผยเออเห็นไหมนี่ไม่เจอกันนับเดือนนะคิดถึงจึงมาหาว่าอย่างนั้นเออนี่นะครับ
อืม ครับ อีกลุงนึงอ่ะ
อีกลุงหนึ่งเมื่อวานนี้โอมีความสุขมากเลยนะ
อืม
ลุงป้อมฮะนะฮะนี่เป็นผู้ที่ชื่นชอบกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยมากเลยไอตอนแรกตอนที่สาวไทยถล่มไม่ใช่ถล่มสิอ่าอ่าโดนถล่มจากโปแลนด์ใช่ไหม
โดนถล่ม อ่า
โปแลนด์เราชนะนะคะ
เออโปไอ้ใครวะตอนนั้นน่ะ
โอ้เยอรมันกับสหรัฐเรา
อ่า
เออเออคือเอางี้เอางี้คือลุงป้อมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬาวอลเลย์บอลมากเลย
แพ้
คือนัดที่ชนะโปแลนด์เนี่ยมีความสุข
อ่า
โปแลนด์เจ้าภาพเนี่ย
ครับใช่ใช่ก็ชนะโปแลนด์ไงเออผมพูดผิดเหรอเมื่อกี้
สาวไทยเราชนะ ใช่ชนะ
เมื่อกี้พี่แป๊บบอกแพ้โดนโปแลนด์ถล่ม
เออเออขอโทษทางนั้นก็เราชนะโปแลนด์ไงเจ้าภาพไง
เราชนะสามต่อ
อืม
ใช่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 ลุงป้อมก็เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ทำผัดซีอิ๊วเออนี่เขาบอกว่าเนี่ยเข้าครัวเนี่ยรัวตะหลิวเลยนะ
สองเซต ครับ อืม
นี่ทำผัดซีอิ๊วให้กับบรรดาทีมงานได้รับประทานกันว่าอย่างนั้นโอ้โหเนี่ยนะฮะพอทีมงานได้กินปั๊บเนี่ยนะบอกปากต่อปากเลย มันอร่อยมากซีอิ๊วซีอิ๊วเบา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 เดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ดเออเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวเค็ม
ซีอิ๊วดำ
เออซีอิ๊วหวานเหรอ
อืมถ้าฉลากนี้น่าจะซีอิ๊วหวาน
หวานเหรอหวานเนี่ยโอ้โหเนี่ย
แต่ถ้าหยิบผิดนี่แกจะเค็มนะคะแต่อันนี้ซีอิ๊วหวาน
นี่ นี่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 ลุงก็ใส่ใหญ่เลยนะหวานมากเปล่าลุงเออแต่ว่าคนกินบอกว่าแหมมันอร่อยมาก
อืม แต่เขาบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของลุงป้อมเลยนะผัดซีอิ๊วเนี่ย
ใช่ใช่ชอบมากเลยซีอิ๊วนี่นะ
อ่า คือบอกว่าเนี่ยถ้าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสาวไทยเนี่ยเดินทางกลับเนี่ยเดี๋ยวจะผัดซีอิ๊วเลี้ยง่
นี่ ใช เนี่ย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 เมื่อวานนี่เขาบอกว่าเข้าครัวรัวตะหลิวเลยปาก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 เลยนี่เป็นฝ่ายปรุงนะมือปรุงเลยเนี่ยเห็นไหมเออนี่คนกินบอกอร่อยมากหมูนี่หมักได้นุ่มดีรสชาติเยี่ยมว่าอย่างนั้น
นะ ครับ อ่า ลุงป้อมเนี่ยตามดูทุกแมตช์เลย
ใช่ใช่ใช่
ก็ดูถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสาม
เออ
เมื่อคืนนี้ก็ดูที่ตบกับทีมชาติสโลวีเนีย
เหรอ
ใช่
แล้วแล้วลุงป้อมเป็นไงเชียร์
ก็มีความสุขไงชนะ
เหรอเหรอ
ชนะสโลวีเนีย
ชอบชอบดูวอลเลย์บอลเออแล้วยิ่งสาวไทยชนะก็ยิ่ง
อ่า
happy นะคะ
อ่ามีคนคนหนึ่ง
ครับ
นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกแต่ว่าถ้าจะเป็นมอตโต้ประจำตัวเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซน ความดีพอสมควร ความชั่วพอประมาณสันดานพอคบได้ นี่
แล้วรูปคุณชาดาขึ้น
อ้าวก็เขาพูดเองเลยเขาพูดเองเลย
เขาพูดถึง พูดถึงใคร
เขาพูดถึงตัวเขา
เหรอ
เออนี่บอกว่าผมนี่นะมีคนถามผมว่าสูงเท่าไหร่ผมบอกว่าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซน ความดีก็พอสมควรความชั่วเนี่ยพอประมาณแต่สันดานพอคบได้ เออเอาแค่นี้ก็แล้วกันเขาบอกเขาเองเพราะว่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้ตั้ง
อืม
คณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งนะครับเพื่อจะปราบปรามอิทธิพล <laughs> นี่เออก็มีหลายส่วนนะส่วนจะปราบได้ไม่ได้อ่าก็ไม่รู้แต่คุณชาดาเนี่ยนะฮะคนที่บอกว่าตัวเองสันดานพอคบได้เนี่ยเป็นรองประธานคณะกรรมการชุดนี้
ครับ อ่า โอ
เออ
้
เอาแค่นี้คุณหยกกี่นาทีแล้วเนี่ย
อ่า
แปดนาทีครึ่งค่ะ
แปดนาทีครึ่งอุตส่าห์จะให้สั้นที่สุดแล้ว <laughs>